ณ โอลด์แทฟฟอร์ด วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันหก วันแรกของฤดูกาล มีกระจกอยู่ใบหนึ่งวางอยู่บนที่นั่งของ Ronaldo ในห้องแต่งตัว ในช่วงเวลาที่ผมได้เล่นร่วมกับรอนนี่ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นได้จากตัวเขาก็คือ เขาไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็น เวลาที่เขาเห็นตัวเองสะท้อนผ่านกระจกกลับมา แม้กระทั่งเวลาที่พวกเราใกล้จะลงเตะก็ตาม ทุกๆแมตช์ก่อนที่ทีมจะออกไปวอร์มอัพ เขาจะทำเหมือนเดิมอยู่เสมอ เขาจะสวมชุด ใส่รองเท้า จากนั้นรอนนี่จะมองไปที่ภาพสะท้อนของเขา หยุดอยู่นิ่ง และปลุกไฟให้กับตัวเองก่อนจะลงเตะ ถ้าจะมีใครสักคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากไปกว่า Ronaldo ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เขาไม่ใช่คนขี้อาย เขารักในเสื้อผ้าของเขา และทุกชุดที่เขาใส่นั้นมักจะราคาแพงมากๆ เห็นได้เลยจากโลโก้ที่มันวาวของ Dolce and Gabbana และ Armani แบรนด์ที่พวกคุณต่างก็รู้จัก เขาจะลงไปซ้อมโดยใส่ชุดพวกนั้น ดูเนี้ยบตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาต้องใช้เงินมากมายของเขาไปกับของในตู้เสื้อผ้าแน่ๆ แต่สิ่งที่ Ronaldo รักมากที่สุดก็คือฟุตบอล ที่สนามซ้อม เขาบอกพวกเราว่า เขาต้องการจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลก เป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่กับตัวเองเพื่อที่จะทำมันให้เกิดขึ้น ผมชอบทัศนคตินั้นนะ แต่เขานั้นไม่เหมือนกับผม เพราะผมอยากจะช่วยให้ทีมชนะมากกว่าจะได้รางวัลส่วนตัว แต่ถ้าการที่รอนนี่ต้องการจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลก และมันช่วยให้ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ได้แล้วก็ ผมก็โอเคกับมัน ความทะเยอทะยานของรอนนี่นั้นไม่ใช่แค่การคุยโว ในห้องแต่งตัวที่แคริงตันก่อนฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด ผมสังเกตได้ถึงบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากตัวเขาในอดีต เขาตัวใหญ่ขึ้น เขากลับมาจากฟุตบอลโลกที่เยอรมันโดยกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ และดูแข็งแรงมาก เหมือนกับว่าเขาใช้เวลาไปกับการเล่นเวทตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ในสนามตอนปรีซีซั่น เขาเริ่มที่จะลดทริคและลวดลายของเขาลง และหาทางทำให้เกิดผลลัพธ์มากขึ้น แกรี่เนฟก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูก Ronaldo ทำลายโดยสิ้นเชิง ในช่วงที่เขาต้องมาร์ค Ronaldo ระหว่างการฝึกซ้อม เขาบ่นพึมพำกับตัวเองทุกเช้าว่า เขาคงต้องเลิกเล่นเร็วกว่าเดิมแน่ๆ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ต้องกังวลกับการประกบรุดในการซ้อมแล้วก็ตาม เพราะเรอัลมาดริดเซ็นเขาไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์แล้วนั่นเอง ผมรู้อยู่หนึ่งสิ่ง การเปลี่ยนแปลงของ Ronaldo นั้นไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เขาทำงานอย่างบ้าคลั่งตลอดสัปดาห์ ต่างจากผู้เล่นหลายคนที่กลับบ้านทันทีหลังจากซ้อมเสร็จ แต่เขากลับอยู่ซ้อมต่อพร้อมกับถุงที่ใส่ลูกฟุตบอล เขาทำงานไปกับการฝึกฝนหลายอย่าง ทั้งฟรีคิก ลูกโหม่ง และลูกยิงไกล ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ผู้คนมากมายไม่ได้รู้เกี่ยวกับเขา แฟนๆ มักจะคิดว่า Ronaldo เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่มากมาย ทุกๆอย่างมันดูง่ายสำหรับเขา ทุกคนคิดว่าเขาจะไม่ต้องฝึก อาจจะมีบางส่วนที่ถูก แต่การฝึกฝนอย่างหนักของเขานั้น ก็ยิ่งช่วยเพิ่มความสามารถให้กับเขาจริงๆ เมื่อผมดูเขาซ้อมหรือเห็นเขายิงประตูสวยๆในช่วงปรีซีซั่น ผมคิดนะว่าเขาจะสามารถกลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกได้จริงๆ ในตอนนั้นก่อนจะเริ่มเกมแรกของฤดูกาลที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เขายังคงทำเหมือนเดิมก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่ม เขาส่องกระจกและเตรียมพร้อมตัวเอง เพื่อนๆต่างพากันหัวเราะเขาระหว่างยืดเส้นยืดสาย จากนั้นเขาก็ออกไปและยิงประตูที่สุดยอดในนัดที่พวกเราถล่มฟูแล่มไปห้าประตูต่อหนึ่ง โดยนัดนั้นผมก็ยิงไปสองประตูด้วยเช่นกัน มันเป็นนัดเปิดสนามที่ดีที่สุดของยูไนเต็ดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง และพวกเราก็ไม่ปล่อยให้ซีซั่นนี้หลุดมือไป สิ่งที่บ้าก็คือ Ronaldo และผมไม่ได้ถูกคาดหมายว่าจะเล่นด้วยกันได้ หนังสือพิมพ์คิดว่าพวกเราจะเล่นด้วยกันไม่ได้ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างฟุตบอลโลกในรอบแปดทีมสุดท้ายที่อังกฤษเจอกับโปรตุเกส โปรตุเกสของ Ronaldo ผมถูกเล่นงานจากกองหลังของพวกเขา ริคาโด คาวันโย และเผลอย่ำลงไปที่เท้าของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ มันดูแย่ แต่จริงๆแล้วมันเป็นอุบัติเหตุทั้งหมด ในขณะที่ผมกำลังประท้วงว่าผมไม่ได้ทำอะไร Rooney ก็ทำท่าโบกไม้โบกมือไปมาเพื่อบอกให้กรรมการแจกใบให้กับผม จากนั้นกรรมการก็ควักใบแดงออกมา ผมถูกไล่ออก ไปอาบน้ำก่อนเพื่อน และทัวร์นาเมนต์ก็จบลง ตอนที่ผมเดินไปที่อุโมงค์ ผมรู้ว่าผมไม่สามารถโทษ Ronaldo ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเขาพยายามทำให้ประเทศของเขาชนะ นอกจากนี้ในครึ่งแรก ผมก็พยายามทำให้เขาโดนใบด้วยเช่นกันจากการพุ่งล้ม ดังนั้นผมเองก็แย่พอๆกับเขา แต่หลังจากผมโดนใบแดง Ronaldo ขยิบตาให้กับผม มันทำให้คนที่กำลังดูเกมนี้อยู่บนหน้าจอทีวีนั้นรู้สึกแย่มากๆ เหมือนกับว่าเขาภาคภูมิใจสุดๆที่ทำมันได้สำเร็จ และเพราะเหลือสิบคนอังกฤษจึงตกรอบ ทุกอย่างดูพังไปหมด และทุกคนก็ตัดสินว่ามันเป็นเพราะ Ronaldo และผมก็เป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของเขา การขยิบตาของเขานั้นจะทำให้เกิดอุปสรรคกับยูไนเต็ดในเดือนข้างหน้าแน่ๆ ผมรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นผมจึงเดินเข้าไปคุยกับเขาหลังจบเกม แฟนๆจะต้องเป็นบ้ากับเรื่องนี้แน่ๆ ผมพูด พวกเขาจะต้องพยายามโยงนู่นโยงนี่ ดังนั้นพวกเราแค่ต้องทำตัวปกติต่อไป เพราะทุกคนคงจะพูดถึงมันตลอดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน เขาเข้าใจดี เขาเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก แต่ไม่นานหลังจากนั้น หนังสือพิมพ์ก็โยงเขาเข้ากับเรอัลมาดริด ซึ่งชัดเจนว่าผมไม่ได้คุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ความจริงแล้วผมชอบ Ronaldo นะ เขาเป็นเพื่อนที่ดี การมีเขาอยู่ในห้องแต่งตัวนั้นเยี่ยมมากๆ และผู้จัดการทีมก็รู้ดีว่าพวกเราทั้งคู่ต่างก็โอเค เขาไม่ได้ให้พวกเรามานั่งปรับความเข้าใจกันเมื่อพวกเรากลับมาถึงในวันแรกของปรีซีซั่น มันไม่มีความจำเป็นเลย เขารู้ดีว่ามันเป็นเรื่องที่พวกเราทั้งสองคนต่างก็แยกแยะได้ หลังเกมกับฟูแล่ม เกมแรกของฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด เป็นไปได้ว่าผมอยู่ในช่วงที่มั่นใจที่สุดตั้งแต่ค้าแข้งมา เพราะในหน้ากระดาษยูไนเต็ดดูแข็งแกร่งและสามารถทำลายทุกทีมที่เจอได้ มันชัดเจนว่าหลังจากที่รุดจากไป ผู้จัดการทีมต้องการให้พวกเราเล่น โดยมีสไตล์ฟุตบอลที่เน้นยิงทุกทีมให้กระจุย เขาเซตระบบของทีมโดยเน้นให้ทีมมีความเร็ว โดยทั้งผม Ronaldo และหลุยส์ซาฮา ยืนอยู่ข้างหน้า พวกเราถูกบอกให้เล่นเกมสวนกลับด้วยความรวดเร็ว ผู้จัดการทีมคงคิดว่าจะไม่มีทีมไหนจะสู้กับพวกเราได้ในเดือนต่อไปแน่ๆ และเมื่อเวลาผ่านไป ทุกๆคนก็เริ่มที่จะคลิกเข้าหากัน ดาร์เรน เฟลตเชอร์ กำลังอยู่ในช่วงที่พีคที่สุดในตำแหน่งกองกลาง ไมเคิล คาริก ชายที่จ่ายบอลได้นุ่มนวลมากที่สุดคนหนึ่ง ซึ่งย้ายมาจากสเปอร์มาอยู่กับพวกเราในช่วงซัมเมอร์ จูนกับทีมได้อย่างรวดเร็วในช่วงปรีซีซั่น เขาเล่นอยู่ข้างหน้าแผงแบ็กโฟร์ เป็นคนควบคุมจังหวะของเกม และช่วยทำให้เกมรับของพวกเราแข็งแกร่งขึ้น เมื่อฝ่ายตรงข้ามโยนบอมเข้ามา และในตำแหน่งอื่นๆ ปาทริส เอฟล่า และเนมันยา วิดิช ต่างก็เล่นได้ดีทั้งคู่ ปาทริสนั้นต้องดิ้นรนอย่างหนักในช่วงท้ายของฤดูกาล สองพันห้า สองพันหก และตอนนี้ดูเหมือนเขาจะเริ่มปรับตัวเข้ากับความเร็วของฟุตบอลอังกฤษได้แล้ว ซึ่งมันคงเร็วกว่าฟุตบอลที่เขาต้องเจอในฝรั่งเศสเป็นล้านเท่า วีด้าและริโอต่างก็เล่นกันได้อย่างลงตัว และกลายเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอลณเวลานั้น หลังจากปรีซีซั่นจบลง พวกเราดูแข็งแกร่งทั่วแผ่น ผมรู้ว่าพวกเราสามารถยิงประตูสนุกๆได้ ผมรู้ว่าพวกเรามีพลังที่จะสามารถฉีกทีมตรงข้ามได้ และผมก็คิดถูก ชัยชนะ ห้า ประตูต่อหนึ่งกับฟูแล่มนั้น เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ชาร์ลตันแอตเลติก สามประตูต่อศูนย์ สเปอร์ สองประตูต่อหนึ่ง นิวคาสเซิล สองประตูต่อศูนย์ ลิเวอร์พูล สองประตูต่อศูนย์ โบลตัน สี่ประตูต่อศูนย์ เอเวอร์ตัน สามประตูต่อศูนย์ วิลล่า สามประตูต่อศูนย์ วอตฟอร์ด สามประตูต่อศูนย์ ตั้งแต่วันแรก พวกเรานั่งอยู่บนหัวตารางของพรีเมียร์ลีกนับแต่นั้น และไม่เคยมองลงไปข้างล่างอีกเลย และพวกเราก็ได้รับประสบการณ์จากปีก่อนๆมามากมาย ทำให้สามารถเก็บชัยชนะในบางนัดที่หืดจับมาได้ ผมรู้ว่าพวกเราแข็งแกร่งพอที่จะชนะเมื่อพวกเราเล่นได้ไม่ดี นี่เป็นสัญญาณที่บอกว่ายูไนเต็ดกำลังจะเป็นแชมป์ในปีนี้อย่างแน่นอน พวกเราต้องลงเล่นกับฟูแล่มในช่วงท้ายเดือนกุมภาพันธ์ ต่อด้วยลิเวอร์พูลตอนต้นเดือนมีนาคม และผมรู้ดีว่าพวกเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้เพื่อเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก พวกเราพบว่าแรงใจที่ผลักดันให้พวกเราอยากทำประตูได้เสมอนั้น มาจากผู้จัดการทีม เขาส่งต่อความทะเยอทะยานของเขามาสู่พวกเราทุกคนในช่วงท้ายที่เหลือของฤดูกาล อดทนไว้ เขาพูดกับทั้งทีมก่อนจะลงเตะที่คราเวนคอตเทจ พวกนายจะสามารถเอาชนะเกมนี้ได้ในช่วง ห้า นาทีสุดท้าย จากนั้นเขาทำให้พวกเรานึกถึงพรสวรรค์ในตัวของพวกเรา ถ้าพวกเราออกไปเล่นในแนวทางของพวกเราแล้ว ถึงแม้ประตูจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็ว ฝ่ายตรงข้ามก็จะเหนื่อย และโอกาสของพวกเราก็จะมาถึง เขาพูดย้ำมันอีกครั้ง อดทนไว้ เขาพูดถูก ในช่วงท้าย กองหลังของพวกเขาเหนื่อยหอบและหายใจอย่างหนัก เพราะพวกเขาพยายามวิ่งไล่กวดพวกเรา จากนั้นช่องว่างก็เริ่มเปิด และพวกเราก็ทำมันได้สำเร็จ Ronaldo เลี้ยงบอลจากครึ่งสนามมุ่งตรงไปยังกองหลังของฟูแล่ม และเขาก็ส่งบอลผ่านผู้รักษาประตูไป ทุกๆคนนั้นบ้าคลั่ง ผู้จัดการทีมก็เข้าไปกอดกับ Ronaldo ที่ข้างสนามด้วย แต่นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้น สัปดาห์ถัดมาพวกเราไปที่แอนฟิลด์และชนะ ผมไม่เห็นมันเพราะผมอยู่นอกสนาม กัปตันของลิเวอร์พูลเจมี่คาราเกอร์เข้าปะทะผมอย่างหนัก สตั๊ดของเขาฟาดลงบนต้นขาของผมทำให้เกิดแผลยาวลึก ผมเดินขโยกเขยกออกจากเกมในขณะที่สกอร์อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และแพทย์สโมสรก็เย็บแผลให้ผมถึงแปดเข็มด้วยกันในขณะที่การแข่งขันกำลังดำเนินไป ช่วงเวลาแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุด ผมเกลียดการที่ไม่สามารถลงไปช่วยทีมได้และไม่มีประโยชน์ ผมนั่งอยู่บนโต๊ะทำแผล รู้สึกนิ่งเงียบอย่างแปลกประหลาดภายในห้องแต่งตัวที่ว่างเปล่า จากนั้นผมได้ยินเสียงโห่ เสียงกองเชียร์ที่ดังมากๆ ใจของผมหล่นลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม ผมมองไปที่แพทย์สโมสรด้วยความกังวล โอ้ ไม่จริง นี่พวกเราโดนนำเป็นหนึ่งศูนย์แล้วเหรอ เสียงนั่นมันไม่เหมือนกับประตู เสียงมันดังไม่พอ ผมคิดถูก อีกไม่กี่อึดใจจากนั้น ประตูห้องแต่งตัวถูกเปิดออกเสียงดัง สโคซี่เดินเข้ามา พวกเราโดนใบแดง เขานั่งลงที่หน้าล็อกเกอร์ของเขา ทิ้งตัวและคอตก เกมนั้นไม่ได้เป็นใจให้กับพวกเราตอนเล่น สิบเอ็ด คน และตอนนี้มันยิ่งแย่ลงไปอีก การไม่มีผมและสโคซี่ ยูไนเต็ดมีโอกาสน้อยนิดที่จะชนะเกมนี้ได้จริงๆ เหลืออีกไม่กี่วินาทีบนนาฬิกา เสียงเชียร์กระหึ่มดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเหมือนเสียงคำรามและเสียงดังมากจริงๆ เป็นเสียงที่บอกได้ว่ามีประตูเกิดขึ้น ผมมองไปที่หน้าของแพทย์และสโคซี่ก็ด้วย เหมือนกับเรากำลังรอผลตรวจจากเขา ผมสามารถบอกได้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ โอ้ โถเว้ย ลิเวอร์พูลยิงประตูชัยได้แล้ว ครั้งนี้หัวของผมตก ผมรู้สึกป่วย ความเจ็บที่ขาของผมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ประตูถูกเปิดอีกครั้งจากการถีบ เหมือนกับใครบางคนเตะมันด้วยความโกรธ มันคือโค้ชของพวกเรา ไมค์ฟีแลน กับรอยยิ้มที่กว้างบนหน้าของเขา จอห์นโอเชยิงได้ อะไรนะ เชซี่ยิงได้ และกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลา พวกเราชนะแล้ว ผมลุกพรวดออกจากโต๊ะ ความเจ็บปวดที่แผลหายไป ผมวิ่งออกจากอุโมงค์ ผ่านป้าย This is Anfield ไปที่สนามกับสโคซี่ เต้นไปรอบๆกับเพื่อนที่เหลือในชุดที่เลอะเทอะ หน้าแข้งที่เป็นแผล และถุงเท้าที่เปื้อนเลือด พวกเรากำลังจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก เหมือนกับผมต้องมีข้ออ้างในการมาฉลองที่แอนฟิลด์แห่งนี้ พวกเราเอาชนะซิตี้ได้ หนึ่งศูนย์ ที่บ้านของพวกเขาในเดือนพฤษภาคม รอนนี่ทำประตูชัยได้จากจุดโทษ และผมก็รู้สึกได้ถึงปาร์ตี้แชมเปญที่กำลังจะมาถึง พวกเรานำหน้าเชลซีอยู่ แปด แต้ม และขอแค่เชลซีดรอปแต้มกับอาร์เซนอลในวันต่อมา ก็จะส่งให้พวกเราเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในทันที ดังนั้นผมจึงใช้เวลาในตอนเที่ยงวันอาทิตย์ไปกับการนั่งดูเกมบนทีวี และขอให้พวกเขาพ่ายแพ้ ผมก็เหมือนกับแฟนๆบนสเตรทฟอร์ดเอนนั่นแหละ ผมเปิดดูตารางลีกที่โชว์อยู่บนหน้าจอ ผมนั่งกุมรีโมททีวี และเกมก็เริ่มต้นขึ้นด้วยดี เมื่อผู้เล่นเชลซีถูกไล่ออก และอาร์เซนอลทำประตูได้จากลูกจุดโทษก่อนจะหมดครึ่งแรก ในตอนนั้นผมเกือบจะกลับไปที่ห้องนอน และหยิบเสื้อออกไปฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเพื่อนๆเลยทีเดียว แต่ผมก็ไม่สามารถละสายตาจากหน้าจอทีวีได้เช่นกัน ผมลุกลี้ลุกลน อยู่ไม่เป็นสุข และหวังอีกหนึ่งประตูจากอาร์เซนอล นี่คงเป็นความรู้สึกของการเป็นกองเชียร์ยูไนเต็ด โคลีนเริ่มรีดเสื้อให้กับผม เผื่อว่าผมต้องออกไปนอกบ้านให้เร็วที่สุด หลังจากนกหวีดหมดเวลาดังขึ้น ข้อความหลายข้อความถูกส่งมาในโทรศัพท์ เพื่อนๆต่างคุยกันว่า พวกเราจะออกไปที่ไหนดี ถ้าพวกเราเป็นแชมป์ในวันนี้ แต่จากนั้นบรรยากาศกลับดูหงุดหงิด เพราะเชลซีตีเสมอได้ตอน ยี่สิบ นาทีสุดท้าย ผมเริ่มที่จะเดินรอบห้องและข้อความก็เงียบลง พระเจ้าได้โปรด ขออย่าให้พวกเขาได้สามแต้มนี้เลย และก็ถึงเวลาที่พวกเรารอคอย อาร์เซนอลทำได้ และหยุดเชลซีไว้ที่ผลเสมอ พวกเราทำได้แล้ว โคลีน ผมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกแล้วล่ะ โทรศัพท์เริ่มที่จะดังขึ้นเหมือนบ้าอีกครั้ง และกลุ่มผู้เล่นก็ได้นัดเจอกันที่บาร์แห่งหนึ่งกลางเมืองแมนเชสเตอร์ เมื่อผมไปถึงมีแต่เสียงร้องเพลง และแฟนๆของพวกเราก็อยู่ไปทั่วทุกที่ ผมรู้สึกเหมือนกับไปงานเลี้ยงฉลองกับเพื่อนเก่า ทั้งนักเตะและแฟนๆ ต่างก็รวมกลุ่มและกินเบียร์กัน ผมรักมัน ตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมา ผมได้ถามผู้เล่นที่แก่กว่าอย่างกิกซี่ แกรี่เนวิล และสโคซี่ คำถามเดียวกันเรื่องเกี่ยวกับการคว้าแชมป์ มันรู้สึกยังไง ความรู้สึกมันเหมือนกับอะไร แล้วคุณรู้สึกแตกต่างจากเดิมบ้างไหม พวกเขาล้วนพูดเหมือนเหมือนกัน การเป็นแชมป์ครั้งแรกมักจะดีที่สุดเสมอวัตซ่า นายจะไม่ลืมมัน สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือ เสียงฉลองที่ผมได้ยินในเกมฟุตบอลแบบนี้ ผมไม่ต้องการให้มันจบลงเลยจริงๆ วันต่อมาพวกเราต้องไปที่แคริงตันเพื่อถ่ายรูปกับถ้วยแชมป์ของพวกเราตอน เก้าโมง ผมได้นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมง และผมก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่ผมเพียงคนเดียว มันเป็นวันที่สวยงาม ผู้จัดการทีมและทุกคนต่างยิ้มให้กับกล้อง แต่เพื่อนๆบางคนดูเหนื่อยและหมดสภาพ เหมือนกับพวกเขาฉลองมันทั้งคืน และแม้แต่ Ronaldo ก็ยังสวมหมวกแก๊ปมาในวันนั้นเลย